ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่เป็นความเห็นถูกเข้าใจถูกรู้ตามความเป็นจริง กราบปัญญานะครับเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่เป็นความเห็นถูกเข้าใจถูกรู้ตามความเป็นจริง กราบท่านอาจารย์ครับเรื่องของปัญญาเนี่ยก็จะมีคำนะครับซึ่งก็เป็นคำที่ เคยได้ยินได้ฟังบ่อยนะครับว่าอย่างเช่นการอบรมเจริญปัญญาหรือเจริญวิปัสสนาซึ่งจากคราวที่แล้วเราเป็นพื้นฐานที่เป็นการเริ่มเข้าใจเรื่องของปัญญาแต่ว่าการที่จะอบรมหรือเจริญปัญญาให้มีความรู้ถูกยิ่งขึ้นนะครับคืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ยิ่งขึ้นนี่คงไม่มากทันทีทีเดียวนะคะแต่หมายความว่าให้รู้ความจริง ว่าความจริงก่อนที่จะได้ฟังพระธรรมเนี่ยเรารู้อะไร ที่เกี่ยวกับสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏแม้แต่เพียงคำว่าสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏนะคะก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะเมื่อมีการได้ยินได้ฟังพระธรรมแล้วนะคะก็เป็นผู้ที่ไม่ประมาทที่จะเข้าใจว่าเราไม่รู้เราจึงฟังเพราะฉะนั้นการที่จะให้รู้เข้าใจยิ่งขึ้นก็มีทางเดียวคือ คิดเองก็ไม่ได้แต่ว่ามีผู้ที่ได้ตรัสรู้และทรงแสดงความจริงของพระธรรมไว้แล้วเพราะฉะนั้นหนทางเดียวก็คือว่าฟังคำซึ่งเป็นวาจาจริงของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้แล้วเท่านั้นก็รู้ตามความเป็นจริงว่าความรู้ของเรากับความรู้ของผู้ที่ได้ทรงแสดงพระธรรมเนี่ยต่างกันมากมาย เพราะฉะนั้นคำนั้นๆเนี่ยเราสามารถจะเข้าใจโดยเร็วทันทีทั้งหมดหรือเปล่า นี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องรู้ตามความเป็นจริงนะคะว่าความไม่รู้เนี่ยมากเพื่อมีความเคารพในคำที่เราได้ยินว่าเป็นคำจริงที่ทำให้เราเกิดความเห็นที่ถูกต้องในสิ่งซึ่งมีแต่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตที่ยังไม่ได้ฟังพระธรรมเนี่ยนะคะก็มีสิ่งที่มีจริงแต่ไม่รู้เลยว่าความจริงของแต่ละอย่างเนี่ยคืออย่างไร มีความเป็นเราที่เกิดมา โดยไม่รู้เลยค่ะว่าเราอยู่ที่ไหนแต่สิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยเป็นเราหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดมานานแสนนานนะคะเป็นเราเห็นเป็นเราคิดเป็นเราชอบเป็นเราโกรธ ชอบอะไรชอบดอกไม้ชอบอาหารชอบสารพัดอย่างที่ปรากฏนะคะทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นทางกายทางใจชีวิตเป็นมาอย่างนี้โดยไม่รู้ความจริงไม่รู้จักพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกระทั่งได้ยินได้ฟังนะคะได้เริ่มรู้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องไป เจริญมากๆหรือรู้มากๆแต่ว่าคำหนึ่งคำใดที่ได้ฟังขอให้ไตร่ตรองแล้วก็เข้าใจความจริงจนกระทั่งความเข้าใจนั้นมั่นคง เช่นขณะนี้นะคะมีสิ่งที่กำลังปรากฏแต่ถ้าไม่มีเราใช้คำว่าจิตที่กำลังรู้คือเห็นหรือว่ารู้คือได้ยินหรือว่ารู้คือคิดก็แล้วแต่จะไม่มีสิ่งใดๆปรากฏเลยทั้งสิ้น แล้วเรารู้จักจิตหรือยัง แม้แต่เพียงได้ยินคำว่าจิตเนี่ยพระธรรมโดยละเอียดเนี่ยค่ะผู้ที่ตรงว่าฟังมากี่ปีแล้วหรือว่าฟังมากี่ชาติแล้วและจิตเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ก็ลืม ลืมจึงไม่สามารถที่จะรู้ว่าไม่ใช่เรากำลังเห็นซึ่งไม่มีรูป ร่างใดๆที่จะปรากฏให้เห็นให้ได้ยินได้เลยแต่ว่าสิ่งนั้นเกิดแล้วต้องรู้นี่ค่ะคือค่อยๆเจริญหรือยัง
ครับค่อยๆเจริญครับท่านอาจารย์
ค่ะ ยังไม่ประจักษ์แจ้งใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็จะถึงการประจักษ์แจ้งเมื่อไหร่ ตามความเป็นจริงที่ได้ฟัง
ก็ตาม ตาม ควรแก่การที่อบรมหนึ่งแล้วครับท่าน
ค่ะ แต่ฟังครั้งใดเข้าใจขึ้นครั้งนั้นเพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะ ได้ฟังเรื่องสภาพรู้ซึ่งไม่ใช่เราขณะนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นเห็นถ้าไม่ได้ฟังไม่ได้ยินนะคะก่อนนี้คิดอย่างนี้หรือเปล่าคะอยู่ข้างนอกสนทนากันเรื่องอื่น ลืมเรื่องจิตลืมทุกอย่างหมดนะคะเพราะว่าไม่คุ้นเคยต่อการที่จะ มีความจำที่มั่นคงจากการที่ได้ฟังว่าธรรมะแม้เพียงคำเดียวนะคะเป็นสิ่งที่มีจริงสามารถที่จะดับกิเลสถึงเป็นพระอรหันต์ได้เมื่อเข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นที่เข้าใจเดี๋ยวนี้นะคะก็เพียงแต่ได้ยินได้ฟังจากการที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ซึ่งไม่เคยคิดฟังแล้วกว่าจะคิดกว่าจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มีจริงๆพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงความจริงให้รู้ตามเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะเรารู้ทั่วหมดทุกอย่างที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงหรือเปล่า
ยังครับท่านอาจารย์
ยัง ก็เพียงนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนทางที่จะทำให้เข้าใจขึ้นที่ใช้คำว่าเจริญ ต้องรู้ว่าเจริญไปไหน เจริญอย่างไรนะคะเจริญคือมีความเข้าใจขึ้นในสิ่งที่มี ตรงตามปกติตามธรรมดา
กราบท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์เมื่อสักครู่กล่าวถึงความไม่รู้คืออวิชชาซึ่งมีมากจากการฟังครับท่านอาจารย์กล่าวว่าขณะนี้เห็นมีไหมก็รู้ว่าเห็นขณะนี้มีที่ว่าอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็รู้ว่าเห็นมีครับท่านอาจารย์ขณะนี้จะเป็นวิชชาหรืออวิชชายังไงครับท่านอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้ฟังได้ยินคำว่าเห็น กำลังเห็น อย่าลืมนะคะ
เห็นเลยครับท่านอาจารย์ครับ
กำลังเห็นแล้วก็ฟัง รู้ว่าเห็นมีจริงๆรู้แค่นี้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็แค่นี้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็แค่นี้แต่สามารถที่จะแทงตลอดทุกคำที่เป็นวาจาสัจจะที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้แล้วว่าเห็นขณะนี้เกิด เห็นแล้วดับ
ตอนนี้ไม่ได้รู้อย่างนี้ครับท่านอาจารย์
แต่เริ่มฟัง
ครับ
จนกว่าจะมีความเข้าใจที่มั่นคงขึ้น มีอะไรบ้างคะเดี๋ยวนี้ที่เกิดแล้วไม่ดับ ถ้าไม่รู้ นะคะเหมือนไม่มีอะไรดับไปเลยสักอย่าง แต่ผู้ที่ทรงตรัสรู้รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะชั่วคราว สั้นมากและเป็นสภาพธรรมะที่ตรงคือเห็นเป็นเห็นเกิดขึ้นเห็นและดับไม่ใช่ใคร ได้ยินนะคะขณะนี้เป็นสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นได้ยินแล้วก็ดับไม่ใช่ใคร นี่คือกว่าจะมีความเข้าใจที่มั่นคงขึ้นในแต่ละหนึ่งของสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งสิ้นค่ะเข้าใจขึ้น เจริญความรู้ความเห็นถูกไม่ใช่ไปเจริญอย่างอื่น
หมายความว่าความไม่รู้คือไม่เคยรู้อย่างนี้มาก่อนใช่ไหมครับท่านอาจารย์
เคยไหมคะ
ก็ไม่เคยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่ตรง
เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงเรื่องสิ่งใดที่เมื่อเกิดย่อมดับไปก็หมายถึงว่าสิ่งนี้คือเป็นลักษณะของสิ่งที่มีใช่ไหมครับท่านอาจารย์ที่เกิดหรือเปล่าครับ
ค่ะ ถ้าไม่เกิดจะมีไหม
ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีครับ
ค่ะมีเพราะเกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดแล้วมีนะคะดับไหมหมดไหม อยู่ต่อต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า เมื่อกี้นี้คุณวิชัยคิด
คิดครับท่านอาจารย์
คิดดับไปหรือเปล่า
ก็คิดเรื่องใหม่แล้วครับท่านอาจารย์
ค่ะคิดเรื่องใหม่นี่ก็แสดงเห็นว่าเราไม่เคยรู้เลยนะคะชีวิตตามความเป็นจริงสักอย่างแต่พอเริ่มฟังก็เริ่มเข้าใจใช้คำว่าเริ่มเข้าใจดีที่สุดค่ะ อย่าไปหวังอะไรมากมายที่จะไปรู้แจ้งอริยสัจธรรมนะคะยังอีกไกลเพียงแต่เริ่มเข้าใจทั่วจริงๆหรือเปล่า
ท่านอาจารย์ครับการที่จะรู้หรือว่าเข้าใจเนี่ยให้รู้ธรรมะเนี่ยทีละอย่างครับท่านอาจารย์ที่เคยได้ยินได้ฟังครับท่านอาจารย์
ค่ะ อ่า ไม่ใช่คำว่าธรรมะได้ไหมคะ
ก็ได้ครับถ้าสิ่งที่มีจริงๆ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ลองพูดภาษาไทยล้วนๆดีไหมคะ ได้ไม่ต้องแปล ค่ะเด็กก็เข้าใจได้ผู้ใหญ่ก็เข้าใจได้เพราะเป็นภาษาที่ใช้ทุกวันแต่ถ้าเราไปใช้ภาษาอื่นนะคะคนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยเนี่ยก็จะพลอยหลงผิด ธรรมะอยู่ไหนหาแล้วใช่ไหมคะไม่รู้จักละเพราะฉะนั้นเราจะพูดภาษาไทยล้วนๆก็ไม่ผิดเพราะเหตุว่าเป็นภาษาซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะอยู่ที่นี่ไม่ใช่มา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วก็ชาวมคธแถวนั้นเขาก็พูดภาษานั้นกันตลอด
คือเมื่อกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงๆครับท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงลักษณะของเขาด้วยครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงว่าเห็นเนี่ยเกิดและดับเป็นตัวเราไหมซึ่งการเกิดดับก็อย่างหนึ่งความไม่เป็นตัวเราก็อย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าให้อธิบายคือสิ่งที่มีเนี่ยโดยลักษณะของเขาคืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะเห็นคือเห็น ยากแล้วใช่ไหมคะ เพราะไม่รู้จักเห็น ทั้งๆที่เห็นก็เห็นอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้จัก แม้แต่จะกล่าวว่าเห็นคือเห็น ก็ไม่ได้รู้ตรงเห็นที่กำลังเห็น แล้วจะรู้จักเห็นได้อย่างไร ว่าเห็นเนี่ยเกิดแล้วดับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากนะคะ คัมภีระธรรมะเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง แต่เป็นบุญที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้เข้าใจ แล้วก็มีความเข้าใจถูกตั้งแต่ต้น ไม่ต้องไปติดที่คำไหนเลยทั้งสิ้น
ช่วงเช้าก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยก็เห็นอาจารย์นพเห็นรูปตนเองในจอคอมพิวเตอร์ก็รู้สึกว่าดูเหมือนแปลกๆ <laughs> อาจารย์ทำไมเพียงเห็นแต่ว่าความสำคัญเป็นตัวเราแม้ในสิ่งที่เป็นเพียงแค่ปรากฏครับอาจารย์
แสดงให้เห็นว่าเรามีความยึดถือว่าเป็นตัวเราใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความจำความคิดความยึดถือว่าเป็นตัวเรา แล้วก็คิดว่าตัวเราเนี่ยน่าจะดีใช่ไหมฮะ แต่พอเห็นรูปร่างนิมิตอะไรเงี้ยเอ๊ะก็ดูว่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนั่นคือความยึดถือนะ อาจารย์วิชัยก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เวลาดูรูปตัวเอง
อาจารย์ครับความเป็นตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าจะเหนียวแน่นและก็หนาแน่นมากเลยครับอาจารย์อย่างเช่นแม้ได้ยินเสียงตัวเองจากการสนทนาธรรมะเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นที่ไม่น่าพอใจในเสียงตนเองครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพียงแค่กระดาษแล้วก็มีเส้น รูปยิ่งยึดถือมากกว่านั้นแค่ไหน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่าการยึดถือสภาพธรรมะด้วยความไม่รู้เนี่ยมากมายแล้วยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นต่อไปข้างหน้าเนี่ยอีกนานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสักแค่ไหนถ้าไม่เข้าใจตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าความจริงรู้ยากก็จริงนะคะแต่สามารถที่จะฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เห็นความไม่รู้ว่ามากมาย เห็นรูปแค่รูป เราแหละคะนั่นน่ะค่ะ ยึดละและตัวนี้จะยิ่งกว่านั้นสักแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าต้องฟังธรรมะด้วยความเข้าใจจริงๆนะคะว่าเห็นอะไร เพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นนะคะมีความไม่รู้ละ จึงเข้าใจและยึดถือว่านั่นเป็นรูปเรา เพราะไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นรูปเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าขณะนั้นไม่ได้เห็นอย่างอื่นแต่เห็นรูป เพราะฉะนั้นแม้ในขณะนั้นนะคะปัญญาก็เกิดได้สะสมได้เจริญได้ไม่ใช่ขณะอื่นเพราะขณะนั้นนะคะจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่า ไม่ว่าที่ไหนอย่างไรนะคะเห็นอะไร ไม่สามารถที่จะละคลายการยึดถือว่าเป็นรูปของเราได้ ถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงสิ่งหนึ่งที่มีจริงนะคะที่สามารถกระทบตาปรากฏให้เห็น เท่านั้นเองค่ะไม่ว่ารูปอะไรไม่ต้องในรูป ที่ถ่ายไว้ก็ได้แม้ดอกไม้หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏทันทีที่มีจิตเห็นเกิดขึ้นนะคะสภาพรู้คือเห็นเกิดขึ้นต้องมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็น แล้วไม่รู้ความจริงทั้งสองอย่าง คือไม่รู้ความจริงว่าเห็นก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ใครแต่ว่าเป็นเพียงธาตุซึ่งต้องเกิดไม่เกิดไม่ได้ เมื่อมีสิ่งที่กระทบจักขุปสาทะแล้วก็ถึงวาระที่กรรมจะต้องให้ผล ทำให้เห็นสิ่งนั้น ไม่เห็นไม่ได้เลยค่ะทั้งที่ก่อนนั้นไม่มีเห็น แต่เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดกระทบตาถึงวาระที่จะเห็นเห็นเกิดแล้วค่ะไม่เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้นะคะไม่เห็นไม่ได้ ต้องเห็นแล้วก็เห็นก็เกิดแล้วด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเข้าใจจริงๆนะคะในสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้และที่ได้เคยปรากฏแล้วและที่จะปรากฏต่อไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จะไม่สามารถละการยึดถือว่าเราทั้งนั้นเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่เราเป็นแต่เพียงสิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไป นี่เป็นหนทางเดียวที่จะค่อยๆละค่อยๆคลายความไม่รู้ซึ่งตราบใดที่ยังไม่รู้ก็ติดข้องจะไม่ติดข้องไม่ได้เพราะว่าสิ่งนั้นมีแล้วไม่รู้ก็มีความติดข้องในสิ่งนั้น ด้วยเหตุนี้นะคะปัญญาคือความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสิ่งซึ่งมีตลอดชีวิตแต่ไม่เคยรู้จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นแล้วก็เป็นผู้ที่ตรงด้วยต้องไตร่ตรองทุกคำและเมื่อไตร่ตรองแล้วนะคะ หลงลืมไปเรื่อยๆก็ฟังอีกไตร่ตรองอีกว่าขณะนี้ค่ะมีสิ่งที่เพียงปรากฏให้เห็นได้ จริงหรือยัง ถ้ายังไม่จริงก็ยังไม่พอใช่ไหมคะเพียงได้ยินแล้วก็ลืมได้ยินแล้วก็ลืมแล้วอย่างนี้จะละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราหรือว่าเป็นตัวตนได้อย่างไร
ก็เป็นการเข้าใจทุกครั้งที่ได้ยินได้ฟังครับท่านอาจารย์นอกนั้นก็ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังก็โดยปกติก็จะหลงลืมแล้วก็มีความสำคัญว่าเป็นสิ่งหนึ่งใดตลอดเลยครับท่านอาจารย์
ค่ะด้วยเหตุนี้สาวกคือใคร
ก็ต้องเป็นผู้ฟัง
ค่ะผู้ฟัง ฟังเท่านั้นเหรอคะ
ไตร่ตรองพิจารณาเข้าใจและประพฤติปฏิบัติตามด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราคิดมากเรื่องอื่นลองดูสิคะว่าเราคิดเรื่องอะไร แต่คิดถึงสิ่งที่ได้ฟังบ้างไหม ไม่ว่าขณะใดนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่ มีอะไรปรากฏเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้แม้แต่เพียงระลึกหรือคิดเป็นคำเนี่ยมีบ้างไหม คิดเรื่องอื่นทั้งนั้นเลย และอย่างนี้จะให้เจริญปัญญารู้ความจริงเนี่ยก็ต้องนานแล้วก็ยากแต่ต้องเป็นผู้ตรงนะคะรู้ได้ แต่ว่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นผู้ตรงว่าเห็นอะไร
ท่านอาจารย์ครับแม้ความคิดก็คือคิดก็ห้ามไม่ได้ครับท่านอาจารย์ก็มีปกติให้คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ โดยที่ก็เป็นโดยปกติของความคิดของเขาไง
ค่ะ คิดจะห้ามหรือเปล่า
ห้ามไม่ได้ครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะรู้ว่าห้ามไม่ได้เพราะอะไรคะคิดแล้วค่ะ คิดแล้วห้ามไม่ให้คิดได้ยังไงก็คิดแล้วเกิดแล้วคิดแล้ว เพราะไม่เข้าใจทั้งหมดนะคะเพราะไม่รู้เพราะไม่เข้าใจความจริงเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ค่อยๆเข้าใจค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงค่อยๆอบรม สิ่งที่ได้ยินได้ฟังทุกคำเป็นความจริงค่ะเป็นวาจาสัจจะ อย่างเห็นเกิดระดับ จริง ขณะนี้เมื่อไม่ปรากฏนะคะ ความเป็นเราก็ยังคงยึดถือสิ่งที่เห็นจนกว่าเมื่อใดก็ตามไม่มีสภาพธรรมะอื่นปะปนเจือปนเลยนะคะมีแต่เห็นที่กำลังเห็นเท่านั้นจริงๆกับสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเมื่อนั้นจะเข้าใจความหมายของคำว่าไม่ใช่เราไม่มีเราไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งอื่นเลยทั้งสิ้น
ไม่รู้แม้กระทั่งว่าเห็นอะไร พอเห็นปั๊บเป็นเส้นเป็นขอบก็เป็นรูปจำได้ว่าเป็นรูปของเรานะฮะน่าจะเป็นอย่างนี้นะน่าจะดูดีน่านี่ทำไมดูไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะไม่เข้าใจเห็นตามความเป็นจริงนะฮะว่าเห็นอะไร ล่วงเลย แล้วก็คิดเรื่อง ล่วงเลยไปแล้วก็คิดเป็นเรื่องตลอดเพราะฉะนั้นการที่ได้สนทนาเรื่องความเข้าใจความจริงนะฮะหรือใช้ชื่อว่าปัญญาเนี่ยถ้าท่านได้ พิจารณาไตร่ตรองหรือจะร่วมสนทนานะฮะก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยเป็นความเข้าใจความจริงจริงๆที่ล่วงเลยไปตลอดไม่เข้าใจนะฮะเห็นอะไรยังไม่รู้นะฮะจริงๆเป็นคำถามที่ดูเหมือนพื้นๆนะว่าเห็นอะไรเนี่ย เห็นอะไร เห็นคนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะกว่าจะเป็นคนเห็นคนได้ไหมคิดถึงคนแต่เห็นสี ซึ่งรวดเร็วมากจริงๆนะฮะเพราะนี่คือความลึกซึ้งของพระธรรมคำสอนก็อยู่ที่ตรงนี้นะฮะที่ก็ต้องศึกษากันไปตลอดนะฮะไม่มีจบแล้วฮะจนกว่าจะประจักษ์แจ้งจริงๆจนหมดสิ้นจริงๆนะฮะจึงจะจบ
ครับก็เป็นการร่วมสนทนานะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญญาซึ่งจากคราวที่แล้วนะครับแล้วก็มีข้อความจากในพระสูตรที่ว่านักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าบุคคลผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญานั้นมีชีวิตเป็นอยู่อย่างประเสริฐนะครับ ดังนั้นการสนทนาแล้วมีความเข้าใจเรื่องของปัญญาซึ่ง พระวิภาคแสดงเรื่องของคุณของปัญญาไว้มากนะครับอย่างเช่นแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีหรือว่าธรรมะที่ประเสริฐที่สุดนะครับก็คือปัญญาดังนั้นการที่จะเริ่มรู้เข้าใจเรื่องของปัญญาคือความเห็นถูกความเข้าใจถูกต้องนะครับเริ่มจากการได้ฟังพระธรรมแล้วก็มีความเข้าใจเมื่อความเข้าใจเกิดขณะนั้นนะครับปัญญาเริ่มเกิดขึ้นทำกิจแม้เพียงเล็กน้อยนะครับจากการเริ่มได้ยินได้ฟังแต่ก็ค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ จากการฟังแล้วก็มีการสนทนา เชิญคุณอรวรรณครับ
ท่านอาจารย์ก็สนใจเรื่องเห็น ดูเหมือนว่า เห็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เนี่ย การที่จะรู้ตรงนี้ได้ก็ทราบว่าต้องเป็นปัญญาขั้นที่ รู้ตรงลักษณะไม่ใช่อย่างที่ขั้นฟังเช่นนี้ทีนี้ท่านอาจารย์ก็จะกล่าวว่าในขั้นที่ยังไม่รู้ตรงลักษณะก็เหมือนกับว่าหลับขณะที่ฟังธรรมะเนี่ยหลับความหมายหมายถึงว่ายังไม่รู้ตรงความจริง ท่านอาจารย์คะสิ่งที่จะสนทนาในตรงนี้จะเรียนถามท่านอาจารย์ว่าแล้วเหมือนกับผู้ที่ฟังแล้วยังไม่ตื่นเนี่ยยังหลับเนี่ย ในตรงนี้เนี่ยต่างจากที่ จะ ยังไม่ได้เริ่มฟังหรือว่าฟังแล้วเนี่ยมันที่ว่าใกล้จะตื่นเนี่ยดูเหมือนปัญญาขั้นต่างๆเนี่ยเขาจะต่างกันเนี่ยในตรงนี้เนี่ยผู้ศึกษาเองเนี่ย จะเข้าใจผิดได้ไหมเช่นฟังแล้วถ้าอาจารย์บอกต้องเจริญสติปัฏฐาน ก็ถึงจะรู้ความจริงได้ก็ไปเจริญสติปัฏฐานโดยที่ ยังไม่ได้เข้าใจถูกเพราะฉะนั้นประเด็นที่สนทนาคือว่าปัญญาก่อนที่ขั้นฟังแล้วจะไปสู่ขั้นที่ตื่นเนี่ยในการอบรมที่จะไม่ให้เข้าใจผิดนะท่านอาจารย์คะ
ค่ะเวลานี้เรากำลังพูดเรื่องเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้ตรงไหน
รู้ตรงไหนก็ ก็รู้ว่าเห็นเนี่ย
นั่นคิดค่ะ กำลังมีเห็นแล้วก็พูดเรื่องเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ตรงไหนรู้ลักษณะของธรรมะอะไรตรงไหน
ณขณะนี้ก็เพียงเข้าใจเรื่องของเห็นที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน
แน่นอนค่ะยังไม่ใช่การรู้ตรงลักษณะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือณขณะนี้ก็เข้าใจว่า ยังเข้าใจเรื่องเห็นในขั้นการฟัง
ค่ะ เข้าใจจนกว่ามีปัจจัยพอที่จะละความติดในนิมิตอนุพยัญชนะ เพราะเวลานี้ไม่รู้เลยนะคะที่เห็นเป็นดอกไม้เนี่ยติดละ ถ้าไม่มีนิมิตสีสันวรรณะรูปร่างต่างๆจะจำได้ไหมคะว่าเป็นอะไร
ไม่มีก็จำไม่ได้ค่ะ
เวลานี้จำเยอะเลย ใช่ไหมคะแสดงว่าจิตเกิดดับทีละหนึ่งขณะเนี่ยประมาณได้ไหมว่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเป็นนิมิตของวิญญาณธาตุรู้เป็นนิมิตทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับสืบต่อเร็วมาก ให้รู้ว่าอยู่ในโลกของนิมิตคือยังไม่ตื่นที่จะรู้ลักษณะแม้ของธรรมะหนึ่งที่ไม่ใช่เรา ลักษณะมีจริงๆค่ะแต่เกิดดับทั้งหมดอย่างเร็วมาก รูปก็เกิดดับอย่างเร็วนะคะ ที่ทรงแสดงไว้ว่ารูปรูปหนึ่งเนี่ยมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ จิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะเนี่ยเร็วแค่ไหนเพราะเห็นไม่ใช่ได้ยิน แต่ว่าจิตที่เกิดดับระหว่างจิตเห็นกับจิตได้ยินเนี่ยเกินสิบเจ็ดขณะ เพราะฉะนั้นรูปรูปหนึ่งนะคะดับแล้วและกว่าจะปรากฏเป็นสีสันวรรณะและก็เป็นนิมิตตสันฐานต่างๆแล้วก็ปัญญติคือรู้ได้โดยอาการของสันฐานนั้นๆว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เช่นเวลานี้ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าดอกไม้ไม่ใช่ใบไม้ เห็นไหมคะ รู้ไปหมดแล้วค่ะเพียงแค่ลืมตาเห็น ทันทีนั้นน่ะเร็วสักแค่ไหน ไม่ใช่ดอกไม้ทั้งหมดเลยใบไม้ก็มีทันทีที่เห็นเนี่ยเห็นนะ เพราะฉะนั้นนิมิตของรูปที่เกิดดับสืบต่อเนี่ยจะเร็วปานใดคะรวมทั้งจิตซึ่งเกิดดับเร็วยิ่งกว่านั้นอีก โลภะอะไรแต่อะไรมีแล้วเรียบร้อยดับไปเสร็จ โดยที่ไม่รู้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะได้ฟังพระธรรมเนี่ยต้องรู้ว่าเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง นะคะผู้ที่จะทรงตรัสรู้ก็แสนยาก และผู้ที่จะเห็นประโยชน์ของการได้ฟังพระธรรมให้เข้าใจจริงๆก็ยาก ไม่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่จะฟังด้วยความเคารพจริงๆว่าทุกคำที่ได้ฟังเนี่ยเป็นวาจาสัจจะเป็นวาจาจริงหรือเปล่าต้องรู้ด้วยตัวเองเพราะเหตุว่าพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยเพื่ออนุเคราะห์ให้ผู้ที่ได้ฟังนะคะมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นปัญญาของตนเอง เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะที่กำลังพูดเรื่องเห็นเนี่ย รู้อะไรตรงไหน รู้ลักษณะอะไรบ้าง